ผมเดินหาอยู่พักใหญ่ ก็เห็นเงาของใครคนหนึ่ง เดินวูบวาบอยู่หลังรถคันที่กำลังทำสีใหม่ ผมรีบหันไปมองทันที แต่ก็ไม่เจอใคร สวัสดีครับ ผมมีประสบการณ์อันสุดสะพรึงจากโรงหนัง ที่อยากจะนำมาแชร์ให้ทุกๆท่านได้รับฟังด้วยกัน โดยต้องขอแนะนำตัวเองก่อนว่า ผมชื่อว่าฮอน เป็นนักศึกษาภาคค่ำของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ซึ่งในช่วงเวลากลางวัน ผมจะต้องไปทำงานพาร์ทไทม์ และตอนเย็นก็ต้องรีบไปเข้าเรียน ทำให้ผมไม่ค่อยมีเวลามากเท่าไหร่ วันๆเรียกได้ว่าแทบจะหมดเวลาไปกับการทำงาน และก็การเรียน ซึ่งในบางครั้งด้วยความที่ผมเป็นคนชอบดูหนัง เวลามีหนังเรื่องไหนที่เพิ่งจะเข้าโรง ผมก็มักจะชวนเพื่อนไปดู แต่ว่าเป็นเพราะไม่ค่อยมีเวลา จึงกลับกลายเป็นว่าต้องไปดูคนเดียวตามระเบียบ แต่รอบหนังที่ผมมักจะสะดวกไปดูนั้น ก็เป็นช่วงดึกเสียส่วนใหญ่ ซึ่งตัวผมเองก็รู้สึกงงเช่นกันว่า ผมเอาความกล้าที่ไหนไปนั่งดูหนังในตอนกลางคืนได้ ถึงแม้ว่าจะมีคนอื่นๆมานั่งดูด้วยประปราย แต่คนก็น้อยจนรู้สึกเสียวสันหลังแปลกๆ โดยเหตุการณ์อันสุดสะพรึง ที่ผมมีโอกาสได้สัมผัสแบบใกล้ชิดนั้น เกิดขึ้นไล่เลี่ยกันราวๆ2ครั้งครับ ผมจำได้ว่าครั้งแรกนั้น หลังจากที่ผมเลิกเรียน ผมก็ชวนเพื่อนไปดูหนังตามปกติ แต่ก็มีแต่คนปฏิเสธผม จนสุดท้ายผมจึงตัดสินใจไปดูเอง เพราะว่าเรื่องนี้ใกล้ออกโรงแล้ว บวกกับผมติดตามมานานมากๆ ซึ่งหลังจากที่ผมไปถึงโรงหนัง ก็ราวๆ2 ทุ่ม เกือบ3 ทุ่มเห็นจะได้ และในตอนนั้นหนังที่ผมอยากดู ขึ้นตารางไว้ว่า จะฉายช่วง3 ทุ่มตรง ผมจึงรีบวิ่งเข้าห้าง และขึ้นไปยังชั้นโรงหนังด้วยความรวดเร็ว แต่พอไปถึงชั้นโรงหนัง ก็ปรากฏว่าผมเดินสวนกับคนที่มาดูเรื่องก่อนหน้าเยอะมาก และที่แน่ๆ ตอนนี้รอบที่ผมจะดูไม่มีใครมาเลยแม้แต่คนเดียว แต่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ เพราะถ้าจะให้นั่งดูคนเดียวทั้งโรงก็ดูได้ เพราะว่าเคยดูมาแล้ว แต่ว่าตอนนั้นเป็นช่วงเวลากลางวัน ผมจึงรีบซื้อตั๋วกับพนักงานแล้วบอกไปว่าจะดูเรื่องอะไร และพนักงานคนนั้นก็อุตส่าห์ใจดีถามย้ำผมอีกครั้งว่า แน่ใจนะว่าจะดูจริงๆซึ่งในตอนนั้นผมก็รู้สึกงงมากๆว่าจะถามย้ำกันทำไม แต่คงเป็นเพราะว่าใกล้เวลาฉายแล้ว มีผมแค่คนเดียวที่มาซื้อตั๋ว ผมจึงรีบยืนยันกับพนักงานไปว่า ผมจะดูเรื่องนี้ เพราะไหนๆก็จะออกโรงแล้ว ถ้าจะเหลือผมแค่คนเดียวผมก็ยอม แต่ถึงผมจะบอกไปแบบนั้น ในใจของผมก็ภาวนาให้มีใครสักคน ตามมาดูเป็นเพื่อน เพราะนั่งดูหนังช่วงดึกเพียงคนเดียวในโรง ไม่น่าจะสนุกเท่าไหร่ และหลังจากที่ผมจัดการเรื่องตั๋วหนังไปที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ไม่รอช้า ที่จะรีบเข้าไปตรงโซนโรงหนัง แล้วรีบจัดการธุระส่วนตัว เพราะกลัวว่าเกิดปวดขึ้นมากระทันหัน จะต้องลุกแล้วทำให้ดูหนังได้ไม่ติดต่อกัน ผมใช้เวลาจัดการธุระส่วนตัวไม่นานเท่าไหร่ ก็รีบวิ่งเข้าโรงหนัง เพื่อที่จะได้นั่งเอนเบาะและพักผ่อนในช่วงโฆษณา แต่ในขณะที่ก้าวเข้ามาภายในโรงหนัง ผมก็เริ่มรู้สึกได้ถึงความเงียบและความวังเวง เพราะพอหันไปมองรอบๆทั้งเก้าอี้ด้านล่าง และเก้าอี้ที่อยู่ด้านบนของผม กลับพบเพียงแค่ความว่างเปล่า ในใจของผมตอนนั้นเริ่มรู้สึกถึงลางสังหรณ์ ว่าจะต้องนั่งดูหนังเพียงลำพัง แต่เพียงไม่นานนัก หางตาของผมก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง เคลื่อนที่ผ่านผมไปทางเก้าอี้ที่อยู่ด้านหน้า และด้วยความที่ตอนนั้น หนังยังไม่ได้เริ่มฉาย ผมจึงลุกจากเก้าอี้พร้อมกับเพ่งมองไปยังเก้าอี้ที่อยู่ไม่ไกลจากจอ ผมก็เห็นศีรษะคนโผล่ขึ้นมา ซึ่งดูจากลักษณะแล้วน่าจะเป็นผู้ชาย ทีนี้ผมก็รู้สึกวางใจไปอีกเปราะหนึ่ง เพราะว่าอย่างน้อย ก็มีคนมาดูเป็นเพื่อนกันจนได้ ซึ่งเวลาผ่านไปได้สักพัก หนังก็เริ่มฉาย ผมก็นั่งดูไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหนังจบ ผมก็รีบลุกออกมาจากเก้าอี้ ซึ่งสิ่งแรกที่ผมทำหลังจากลุกขึ้นยืนก็คือ หันไปมองรอบๆอีกครั้ง และก็พบว่าในโรงไม่มีใครอยู่ ยกเว้นเพียงแค่ผม ทั้งที่ก่อนหน้านี้ ผมเห็นว่ามีคนเข้ามานั่งดูด้วย ในใจตอนนั้นผมจึงคิดว่าเขาน่าจะออกไปก่อน และเดินออกไปทางอีกฝั่ง โดยที่ผมไม่ได้ทันสังเกต ผมจึงพยายามไม่คิดอะไร แล้วเดินออกจากโรงหนังไป ประจวบเหมาะกับตอนพนักงานที่ขายตั๋วให้ผมเดินมาพอดี ผมจึงถามด้วยความสงสัยว่า เรื่องที่ผมเข้ามาดู มีใครมาดูอีกไหม และพอถามออกไปไม่ทันไร พนักงานคนนั้นก็ขมวดคิ้วมุ่น พลางมองผมราวกับว่าผมถามอะไรแปลกๆ และจากนั้นเขาก็ส่ายหัวปฏิเสธ พร้อมกับบอกว่าโรงที่ผมดู มีแค่ผมที่ดูอยู่เพียงคนเดียว พอผมได้ข้อสรุปแบบนั้น ผมก็รีบพยักหน้า แล้วก็รีบเดินเร็วออกจากโซนโรงหนัง ด้วยใจที่เต้นสั่นระรัว เพราะผมจำได้แม่นว่า ผมเห็นหัวคนอยู่ตรงนั้นจริงๆ และพอผมนำเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนที่ทำงานฟัง พวกนั้นก็บอกว่า ผมคงจะเจอดีเข้าให้แล้ว แต่ตอนนั้นผมก็ไม่อยากเชื่อเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่าจะรู้สึกหลอนๆมากก็ตามที เพราะผมยังมีหนังอีกเรื่องที่อยากดู และพอลองเช็คตารางเวลาว่างของตัวเอง ก็ต้องไปดูรอบดึกอีกตามเคย ซึ่งพอวันนั้นมาถึง ผมก็ได้ชักชวนเพื่อนๆไปตามระเบียบ และผมก็ได้รับคำปฏิเสธมาเหมือนครั้งที่แล้ว จนสุดท้าย ผมก็ต้องทำใจกล้าไปดูหนังคนเดียว โดยภาวนาให้รอบนี้มีคนมานั่งดูด้วย และหลังจากที่ผมเดินทางไปถึงห้าง และขึ้นไปถึงยังชั้นโรงหนังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เริ่มรู้สึกโล่งใจขึ้นมา เพราะเห็นว่ามีคนมารอดูรอบดึกเหมือนกัน ทีนี้ผมจึงรีบไปซื้อตั๋ว พร้อมกับชวนพนักงานคุยไปเรื่อยเปื่อย ว่าเรื่องที่ผมกำลังจะดูนั้น ถึงแม้ว่าใกล้จะออกโรงแล้ว แต่คนก็ยังมาดูเยอะอยู่เหมือนกัน แต่เมื่อผมพูดจบ พนักงานหนุ่มคนนั้นก็ส่ายหัว พร้อมกับบอกว่าที่ผมเห็นอยู่นั้น เขามาดูเรื่องอื่นกัน ส่วนเรื่องที่ผมกำลังจะเข้าดู มีคนกดจองมาหนึ่งที่นั่ง แต่ก็ยังไม่เห็นมาเลย ทั้งที่อีก5 นาทีหนังจะเริ่มฉายแล้ว ซึ่งเมื่อได้ยินแบบนั้น ใจของผมก็เริ่มเต้นรัวๆขึ้นมาอีก เพราะดันนึกไปถึงหัวปริศนาที่ผมเห็นในคราวก่อน ผมจึงแอบภาวนาในใจว่า คราวนี้ขอให้มีคนมานั่งแถวเดียวกัน โดยห่างออกไปสัก 3-4 ที่ก็ยังดี และคำภาวนาของผมก็ดูจะเป็นผลครับ เมื่อผมจัดการธุระส่วนตัวเสร็จ พร้อมกับเดินเข้ามาในโรงหนัง ก็พบว่ามีที่นั่งที่ห่างจากผมไปราวๆ 3-4 ที่นั่ง มีวัยรุ่นชายคนหนึ่งกำลังจับจองอยู่ แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สนใจเพื่อนร่วมชะตากรรมสักเท่าไหร่ เพราะผมเห็นว่าเขาเอาแต่มองหน้าจอที่กำลังเล่นโฆษณาอยู่ โดยไม่นานนัก หนังก็เริ่มฉาย ผมเองก็เลยเลิกสนใจเพื่อนร่วมชะตากรรม แล้วกลับไปจดจ้องอยู่กับหนังที่ผมอยากดู และหนังที่ผมดูในคราวนี้ เป็นหนังแอคชั่นบู๊ระห่ำ ไม่ค่อยน่ากลัวเสียเท่าไหร่ จึงทำให้ผมโล่งใจไปอีกเปราะ ว่าไม่น่าจะมีฉากที่ทำให้รู้สึกตกใจใดๆทั้งสิ้น แต่มันก็ไม่เสมอไปครับ เมื่อมีอยู่จังหวะหนึ่งที่ผมรู้สึกใจหายวาบ ได้ยินเสียงดังกรอบอยู่หลายครั้ง และเสียงที่ผมได้ยิน มันก็ไม่สัมพันธ์กับหนังที่กำลังฉายด้วย และด้วยความที่รู้สึกแปลกใจ ผมจึงหันไปมองรอบๆ จนสายตามาปะทะเข้ากับบุคคลที่นั่งอยู่ห่างกันไม่มากเท่าไหร่ ผมก็เริ่มภาวนาในใจแล้วว่า อย่าได้เป็นแบบที่ผมคิดเลย แต่ว่าคำภาวนาของผมก็ไม่เคยเป็นผลเลยสักครั้ง เมื่อคนที่นั่งอยู่ไม่ไกลกันนั้น มีท่าทีขยับคอไปทางซ้ายที ทางขวาที และตามมาด้วยเสียงที่ลั่นดังกรอบแกรบ จนกระทั่งเขาขยับลำคออีกครั้ง ซึ่งการขยับครั้งนี้ เขาหันมาทางผมพอดี ในจังหวะนั้นเองครับ ผมรีบลุกออกจากเก้าอี้ พร้อมกับวิ่งแหกปากตะโกนออกจากโรงด้วยความรวดเร็ว เพราะว่าภาพที่ผมเห็นนั้น มันน่ากลัวกว่าคราวก่อนเป็นไหนๆผมจำได้ว่าจังหวะที่เขาหันหน้ามา เขากำลังยิ้มให้กับผม ทั้งที่ดวงตาของเขากลวงโบ และดำสนิท ผมจึงรีบวิ่งออกจากโรงแบบไม่คิดชีวิต โดยหลังจากที่ออกมาได้แล้ว พนักงานคนเดิมก็วิ่งมาหาผมด้วยหน้าตาตื่น พร้อมกับถามผมว่าเกิดอะไรขึ้น ในตอนนั้นผมกลัวระคนตกใจ ผมจึงได้แต่ส่ายศีรษะและไม่ได้พูดอะไรออกไป นอกจากบอกว่าผมจะรีบกลับห้องแล้ว ซึ่งพอผมบอกแต่เพียงเท่านั้น ผมก็รีบออกจากโซนโรงหนัง แล้วรีบขับรถกลับห้องในทันที โดยที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันนี้ ก็ทำเอาผมไม่กล้าไปดูหนังรอบดึกคนเดียวอีกเลย ผมจำได้ว่าผมลาขาดจากการดูหนังไปได้เกือบๆ2 ปี เพราะพอมานึกทบทวนถึงความทรงจำอันสุดสะพรึง ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่า สิ่งที่ผมเห็นนั้น มันเกิดขึ้นจากความจริง หรือเป็นเพียงเพราะผมกลัว จนรู้สึกหลอนไปเอง